อีดอก นี่ทำไมมาให้กูแต่งตัวแมนขนาดนี้ฮะแล้วเครื่องสำอางกูมาล่ะ
เอาน่ะมึงเม้มสาวเอาไว้ก่อน แค่กูเป็นผู้หญิงแล้วมาเป็นโค้ชที่เนี่ยคนแถวนี้เขายังมีคำถามเลยเพราะฉะนั้น save ไว้ก่อน safety first
ค่ะ ขอบโค้ช สบายใจมึงยัง
เออและอีกอย่างหนึ่งนะ ตอนมึงอยู่ที่เนี่ยมึงไม่ใช่บาบาร่า anymore มึงคือโค้ชบ๊อบเข้าใจเปล่า เนี่ย ดึงกางเกงลงหน่อยตูตึงเปรี้ยเลยนะมึง เรื่องนี้ให้มันดูมันแมน
พอหรือยังเนี่ย
ต้องขมิบได้ไหมก้น
โอ้ย
เรียนธรรมดา
สบายใจมึงยัง
สวัสดีครับ
นะครับด้านหน้าเราอาจจะทำที่จอดรถสวัสดีครับคุณเจน่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรา
อีดอก
ที่จอดรถดีๆ
เนี่ยน่ะเหรอ
ก็ติดบอก
คุณเจิดจรัสคนในอนาคตของมึงอะ
ว่าอาจจะด้านหลังครับ
ใช่
โอ้โห
แล้วตอนนี้
ของสูงอย่างที่มึงว่าจริงๆด้วย ดูแดดที่ลุก
เรา
ดูอบอุ่น น่าเรียก พ่อจ๋า ขนาดดูไกลๆยังรู้ดีเทลเลยอะว่างานดี
ดีทั้งกายหยาบกายทิพย์เลยแหละมึง พอเลยมึงเลิกข้างผู้ชายก่อนเวลาทำงานด้วย เดี๋ยวเขาเห็นว่ากูไม่ทำงานเดี๋ยวเขาจะไม่ซื้อ
แม้ว่ามันจะเหนื่อยจะล้าเท่าไร แค่มีเธอฉันก็ไม่กลัว
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ